ต่อไปทีนี้ ธุรกิจเป็นพรกฉบับที่3นี่ ที่ท่านกู้มาจะไปทำอะไรนี่ท่านก็บอกว่าไม่ได้กู้ไม่ได้กู้จริงไม่ได้กู้หรอก แต่ท่าน ใช้แบงก์ชาติใช้สภาพคล่อง มันก็คือสุดท้ายมันก็วกมาเป็นภาระหนี้ของประเทศ ท่านครับ จำประวัติศาสตร์ได้ไหม เราไปคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีผู้รู้อยู่นั่น มีผู้มีอุดมการณ์อยู่นั่น มีคนเก่งอยู่ที่นั่น เราเชื่อให้เครดิตท่านสูงมาก แต่ในประวัติศาสตร์เนี่ย แบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละ ได้สร้าง วีรกรรมบาดแผลใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดด้วย3 ครั้งที่ผมจำได้ ครั้งแรก ยุคจอมพลสฤษดิ์ จอมพลสฤษดิ์บอกให้แบงก์ชาติไปซื้อหุ้นกู้บริษัทบูรพาสากล เหมือนกันกับวันนี้แหละ เหมือนแบงก์ชาติวันนี้กำลังจะให้ไปซื้อหุ้นกู้เอกชนบริษัทไหนเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ CP CPO CPO CP True เธอวนอยู่นี่แหละ สมัยจอมพลสฤษดิ์บอกให้แบงก์ชาติไปซื้อหุ้นบริษัทไปซื้อหุ้นกู้บูรพาสากลหุ้นกู้ก็คือตราสารหนี้นี่แหละ อาจารย์ผวยอึ้งภากรไม่ซื้อ จอมพลสฤษดิ์ปลดมั่งตอนนั้น สุดท้ายแบงก์ชาติซื้อแล้วเป็นไงครับบูรพาสากลเจ๊ง600 ล้านวันนั้นมันไม่น้อยเลยพองบประมาณแผ่นดินมัน 6,000 ล้าน ตอนนั้นเงินก้อนนั้นก็เป็นภาระของประเทศจนวันนี้นั่นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเร็วมาหน่อยนี่ยุคเราทันแล้ว40 4 39 40 40 42นี่แหละ คืออะไรครับ ก็แบงก์ชาติไปตั้งกองทุนฟื้นฟูพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ไปซื้อหนี้เสียจากเอกชน หนี้เสียกับหุ้นกู้เสียไม่ต่างกันหรอก ไปซื้อหนี้เสียจากบริษัทเอกชน ซื้อมาแล้วเป็นภาระ แล้วก็ไปตั้งองค์กรปลส.ขายหนี้เสียในราคาต่ำ ในที่สุด ประเทศเป็นหนี้800,000 ล้าน บวมดอกเบี้ย 1.4 ล้าน จนวันนี้กองทุนฟื้นฟูพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ยังแบกหนี้ แล้วแบกไปถึงที่สุดใครรับผิดชอบ ประเทศไทย ประเทศไทยมันใครครับมันเป็นตึกครับก็คนนี่ คนนี่แหละคนประชาชนทั้งหมดเนี่ยต้องใช้ตึกมันใช้ไม่เป็นหรอก แล้วล่าสุดไม่ล่าสุดเราก็ใกล้เคียงกันอะ แบงก์ชาติสร้างวีรกรรมอีกอันหนึ่ง ผมกำลังจะบอกให้ท่าน ผู้ว่าแบงก์ชาติว่าท่านศึกษาไว้เป็นบทเรียนหน่อย อย่าประมาท ก็ผู้ว่าแบงก์ชาติตอนนั้นชื่ออะไรครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อท่านเลยครับ ท่านก็ดีแต่ท่านผิดพลาดท่านเริงชัยมะละกานนท์ รัฐมนตรีคลังอำนวยวีรวรรณ ไปเอาเงินสำรองของประเทศต่อสู้เพื่อปกป้องค่าเงินบาท ไปปกป้องค่าเงินบาท เจ๊ง เรียบร้อย เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง เจ๊งกันทั้งประเทศเป็นลูกระนาดต่อไปอีกหลายประเทศสามครั้งสามครา สามครั้งสามคราที่แบงก์ชาติได้สร้าง แผลใหญ่ ไว้ในประเทศ แล้ววันนี้ ท่านก็จะไปซื้อหุ้นกู้เอกชน ถามว่า มีเหตุผลไหมมี ตลาดทุนพวกนี้เนี่ย มัน 3.8 ล้านน่ะ ใหญ่ ถ้าตลาดทุนพวกนี้ป่วน ถึงเวลาที่เขาเอา หุ้นกู้มาขายคืน เจ้าของผู้ขายซื้อคืนไม่ได้ มันก็ป่วนมีเหตุผลครับ แต่มันมีทางอื่นไหม ทางอื่นไหมที่แบงก์ชาติไม่ต้องไปซื้อ แบงก์ชาติไม่ต้องไปซื้อแทนเขามีไหม มี เขาช่วยตัวเองได้นะ ท่านไปดูบริษัทดิ ของใครบ้างอ่ะ CP CPO แล้วใครอีกเยอะแยะ ถามว่าเขาจนไหม เขาก็มีสินทรัพย์เท่าไหร่ ก็อันดับหนึ่งของประเทศอะ ติดอันดับใดของโลก ถามว่าคนเหล่านี้ไม่มีปัญญาจะไปซื้อหุ้นกู้ตัวเองเหรอ ปล่อยขายไปแล้วซื้อกลับไม่ได้เหรอ และที่ผมจั่วหัวไว้เมื่อสักครู่นี้ รายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก สหรัฐอเมริกา เชื่อถือไหมล่ะครับ เขาบอกว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวช่วงโควิด ทุนใหญ่ของไทยไม่รู้ไม่เอ่ยชื่อ ระดมเงินเข้าฝากแบงก์ของไทยร่วม800,000 ล้าน เท็จจริงท่านไปดู ระดมเงินเข้าฝาก เอาแล้วถ้ามีเงินไปฝากอยู่ทำไมต้อง มาผลักภาระให้แบงก์ชาติต้องไปช้อนต้องมาซื้อหุ้นกู้ให้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบ